ออกหาเที่ยวกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ฝนตกน่าเบื่อ <laughs> ก็ดูแอตตมอเลยนะที่รัก กินไส้กรอก กินไส้กรอกอยู่นั่นน่ะรถจ้ะ อย่าถ่ายฉัน ฉันกำลังกินอยู่ ก็ถ่ายตัวเนาะ คันกำลังกินก็ต้องถ่ายตัวเนาะค่ะพี่น้อง อากาศบ่ดีค่ะ อากาศฝนตกก็เลยพากันออกขับรถหาเล่นเนาะค่ะ นั่งอยู่ในบ้านก็เบื่อ เบิ่งแต่โทรศัพท์แล้วปวดหูปวดตาค่ะพี่น้อง ก็สิพากันไปขับรถนำสายทางไปหากินผักผลไม้ป่า หาเห็นผักก็สิเก็บ เห็นผลไม้ก็สิเก็บเนาะค่ะ เห็นเห็ดก็สิเก็บเนาะค่ะ มื้อนี้ไปนำกันกับต่อกับสามีเนาะค่ะ อีเม ตกได้ตกดีแท้เนาะ แล้วข่อยสิไปไสได้ล่ะเนี่ย คันสิตกคักปานเนี่ย ข่อยว่าสิหาเบิ่งเห็ด ข่อยก็สิบ่ได้เบิ่ง ว่าสิเก็บผักก็สิบ่ได้เก็บ ว่าสิไปกินหมากไม้ป่าก็สิบ่ได้กินติ โอ้ย ตกคักตกแน่ หวาน ต่อจะพาทุกคนไปเบิ่งสวนต้นฮัลลอนนะคะ เพิ่นปลูกฮัลลอนนี่นำคือกันเนาะจ้ะ แต่ถ้ามีผักต่อก็สิพาทุกคนเก็บผักไปนำเนาะค่ะ ไปดูค่ะ ไปดูที่ต่อพาไปดูนี่ว่าแม่นหยังนะคะ ต่อไปหาเบิ่งผักนำเนาะค่ะ ว่ามีผักอะไรให้เราเก็บมั่งในสวนสตรอเบอรี่ต้นสวนฮัลลอนเนาะจ้า เป็นสวนฮันรอนค่ะ เป็นสวนฮันรอน ตอนนี้บ่ทันได้ออกลูกออกผลเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งสิแตก เพิ่งจะแตกยอดขึ้นเนาะค่ะ อุโมงค์ทางนี้เนาะค่ะ เป็นฮันรอนค่ะ ทุกคน ก็นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นต้นเก่าเพิ่นเนาะค่ะ นี่เป็นต้นเก่า แต่ต้นใหม่กำลังสิแตกขึ้นเนาะค่ะ ก็ต้องรอไปปลายหลังจากสตรอเบอรี่ออกจักหน่อย สตรอเบอรี่เริ่มวาย ฮันรอนก็มาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ขอเก็บโกฐจุฬาลัมพาก่อนนะคะ ยอดอ่อนๆจ้า นี่ค่ะ งามๆเลยจ้ะ เก็บผักในสวนสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เอาไปเฮ็ดต้มอันแกงจืดนะคะ อ่อนๆ ขอเก็บผักไปด้วยจ้ะ อย่างงามเลยค่ะ ในสวนสตรอเบอรี่นะคะ ไหนๆก็มาแล้ว เก็บผักไปนำเนาะค่ะพี่น้อง เจอผักขมแล้วค่ะ ต้อก็จะมาหาเก็บผักนำสวนสตรอเบอรี่เนาะค่ะ นี่ผักขมค่ะ โกฐจุฬาลัมพาเอย ผักขมเอย ต้อเอาหมดทุกอย่างเนาะค่ะ ในมานี่ต้อกะมาเก็บผักไปนำเนาะค่ะ กะมาเก็บผักไปนำเนาะจ้ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ ผักปลอดสารพิษ แซ่บๆ ทุกคนมาเก็บผักขมอยู่เนาะค่ะ มันอยู่ในป่าหญ้าเนาะค่ะ อยู่ในป่าหญ้า พุ้น หม่องพุ้นมัน โอ้ มันในป่าหญ้าทางพุ้นเต็มอยู่ค่ะ ข้างในหั่นเต็มอยู่จ้ะ แต่ต้อยพามาเอาย่างเบิ่งตรงนี้เนาะค่ะ นี่จ้า ต้องระวังจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ต้นนั่น ต้นตำแยเนาะจ้ะ อยู่ใกล้ต้นตำแย ต้นหนาม ต้องระวังสักหน่อย เพราะว่าต้อบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะจ้ะ คันโดนนี่ก็เอ๊ะโลดดิ อวบๆ ค่ะ นี่ป่าตำแยล้วนๆ จ้ะ ค่ะ มาเก็บผักหมนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ๋า เสียดายมื้อนี้บ่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเนาะค่ะ ก็เลยบุป่าบ่ได้ปานใดเนาะจ้า เบิ่งแหน่ค่ะ อวบๆ เลย อาจจะมืดแน่เนาะค่ะ เพราะฝนมันตก มันครึ้มๆ เนาะค่ะ เยอะๆ อ่อนๆ เลยนะจ๊ะ แน่พี่น้อง โอ้โห อันนี้บ่แม่นผักชีเด้อค่ะ ดอกไม้เด้อจ้ะเนี่ย ดอกไม้ วางตะกร้าก่อน จั่งสิถนัดเนาะค่ะ ต่อสิ เบิ่งแน่ค่ะ หักเอาเลิกแน่ เพราะว่ามันอ่อนอยู่ อันนี้ตำแย เอาออกไกลๆ มันหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันผสมกับตำแยน่ะจ้ะ เข้าเก็บก็ต้องระวังจักหน่อย เดี๋ยวโดนมือ ถ้าบ่มาสวนสตรอเบอรี่ก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะ ผักหมเนี่ยจ้ะ นี่ตำแยเด้อ หาเก็บผักป่านำกันจ้า พุ้นทางพุ้นเต็มอยู่จ้าพี่น้อง เก็บต่อค่ะ เก็บต่อ อุ้ย ไปจับยอดตำแย <laughs> โดนเข้าไปนี่ไม่ธรรมดา มียอด มีต้นตำแยนี่แหละค่ะ ต้อบ่ทันได้กินนำเพิ่นอยู่ค่ะ เพิ่นว่ามันเป็น คนสวีเดนเพิ่นก็กินเด้อค่ะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดชาแหมค่ะ โดนมือต้อหลายอันแล้วค่ะ นี่ค่ะ อู้ ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว จะไปแล้วค่ะ ฝนมาแล้ว ตรงนี้อยากออกดอกแล้วจ้ะ ต้นตำแยนี่เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดชากินเนาะค่ะ คนสวีเดนเอาไปทำชาดื่ม ต้มเป็นชาดื่ม มันสิแก้ความดันได้เนาะจ้ะ เพิ่นว่า แก้ความดันได้ แต่ต้อบ่ทันได้กินนำเพิ่นจักเทื่ออยู่จ้ะ ต้อบ่อยากกิน ต้อบ่อยากคันคอ คำว่าตำแยพะนั้นเนาะจ้ะ เอาอ่อนๆ มันก็สิแซ่บอยู่ล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าผักหมนี่แซ่บแท้ค่ะ คือผักหมบ้านเฮา ไปค่ะ ฝนตกแล้ว ไปกันค่ะ ไปกันค่ะพี่น้อง ฝนตกแล้วค่ะ พุ้นรถจอดอยู่พุ้น อุ้ย สิย่างเข้าไปในหม่องอันสวนนี่ดอกค่ะ มันจังบ่นั่น มันจังสิบ่เปียกเนาะค่ะ นี่ เอ้า ตรงนี้ก็กำลังสิออกหมากแล้วค่ะ อุ้ย อันนี้ต้นลูกหม่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลูกหม่อนไหมค่ะ ราสเบอร์รี่มั้งค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ถ้าบ้านเฮาเขาเอิ้นลูกหม่อนไหมค่ะ ตกหนัก ฝนตกหนักมากค่ะทุกคน ต้อมาเก็บผักในสวนสตรอเบอรี่นะคะ ที่นี่ก็เลยมาหลบฝนในนี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือสวนลูกหม่อนนะคะทุกคนค่ะ คล้ายๆ ลูกหม่อนนะคะ ก็ว่าราสเบอร์รี่บ่ค่ะ ที่เขาเอิ้นเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นลูกหม่อนนะคะ ลูกอัน ตัวนี้ค่ะ ลูกอะไรนะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นสวนนะคะ ยาวไปนู่น ตรงนี้มันจะปลูกไว้ในอุโมงค์เนาะจ้า ทางนั้นก็จะเป็น ต้อก็บ่ฮู้จักชื่อเนาะค่ะ อันนี้ลูกหม่อน แต่ว่าตรงนั้นเป็นฮัลลอนนะคะ ภาษาบ้านต้อเนาะจ้าพี่น้อง อยู่ตรงนั้นนะคะ ไปฝั่งทางนั้นนะคะ ตรงนั้นค่ะ ต้อรอให้ฝนเอี้ยนจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รอให้ฝนเอี้ยนจักหน่อย ต้อก็สิไปรถแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้ผักแล้วนะคะ ได้ผักมาเยอะมากเลย ดูค่ะ ได้ผักมาเต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคน ค่ะ คลิปนี้ต้อกะสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเก็บผักกับต้อนะจ๊ะ แล้วก็มีความสุขในการมาเที่ยวชมสวนผลไม้ ในท่ามกลางฝนตกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝนเอี้ยนแล้วค่ะ บัดนี้ค่ะ ไปได้แล้วบัดนี้จ้ะ ไปกันค่ะ กลับบ้านกันเนาะจ้า บัดนี้ต้อกะสิพาทุกคนไปหา ขี่รถไปนำทาง คันเห็นผักต้อกะสิเก็บเอาอีกเนาะค่ะ แล้วกะถ้าเห็นเห็ดต้อกะสิได้จอดเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าฝนมันตกแฮงเนาะค่ะ ฝนมันตกแฮง ไปเก็บผักแล้วก็ได้ไปนั่งลี้อยู่ในซุ้มเป็นหมากไม้เนาะค่ะ ตอนนี้ต้อกะสิพาทุกคนไปเดินทางกลับบ้านกันค่ะ คนก็มาเก็บสตรอเบอรี่เต็มอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ยังมากันเต็มเยอะอยู่เนาะค่ะ เอาบรรยากาศแถวบ้านเฮาให้เบิ่งเนาะ พามาเก็บหมากไม้แล้วก็เก็บผักไปนำเนาะค่ะ